ครับวันนี้ผมมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของ WD-40 มาแนะนำนะครับ อันนี้คือ WD Specialist Degreaser นะครับ ตัวนี้เป็นสเปรย์โฟมล้างพวกสิ่งสกปรกนะครับ หรือว่าคราบน้ำมัน หรือว่าคราบที่ฝังอะไรต่างๆนะครับ อันนี้สายพ่อบ้านเลยต้องมีตัวนี้แล้วบางทีอาจจะมีตัวนี้ด้วยก็ได้นะครับสำหรับบ้านไหนที่มีลูกเด็กเล็กแดงเด็กกำลังโตครับเนี่ยลูกๆเราก็จะเป็นจิตรกรฝาผนังเนี่ยครับเนี่ยจิตรกรฝาผนังวันนี้อันนี้สีไม้นะครับ สีไม้สีเทียนอะไรพวกนี้ครับ อันนี้กำแพงบ้านครับปกติแล้วเนี่ยผมจะใช้เจ้าตัวเนี้ยเป็นตัวเช็ด แต่ว่ามันมีกลิ่น เด็กบางคนแพ้กลิ่นหรือว่าแพ้อะไรของที่มันอยู่ในนี้ครับ ผมก็เลยมีตัวนี้มาแนะนำเพิ่มเติมก็คือเป็น Specialist Degreaser นะครับ ตัวนี้เป็นโฟมแล้วก็กลิ่นมันจะไม่ฉุนเท่ากับตัวนี้ปกตินะครับ คือตัวนี้จะกลิ่นจะหอมมากเลย เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ อันนี้ก็เขย่าก่อนนะครับเป็นโฟมนะครับ แล้วเราก็ฉีดไว้นะครับ เนี่ยครับจะเป็นโฟมอย่างนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็ปล่อยไว้แป๊บนึงนะครับ ให้มันละลายนิดนึงแล้วก็ใช้ผ้าสะอาดนะครับ เช็ด นี่เห็นไหมฮะ เนี่ยคราบมันก็จะหมดไปแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งข้อดีก็คือไม่มีกลิ่นด้วยนะครับ ไม่มีกลิ่นเด็กๆชอบนะครับ ถ้างั้นวันนี้ผมขอฝากตัวนี้ไว้หน่อยนะครับ WD-40 Specialist Degreaser นะครับ ตัวนี้สามารถหาซื้อได้แล้วตามห้างชั้นนำทั่วไปหรือร้านค้าชั้นนำทั่วไปทั่วประเทศนะครับขอบคุณครับ